สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ ครับวันนี้วันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี หนึ่งเด้งบนล่างครับแต่เจาะไม่มาครับเจาะไม่มาขออภัยเนาะ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ศูนย์จะมาไหมศูนย์ สิบแต้มศูนย์ไม่มาวันนี้ศูนย์จะมาไหม เออน่าน่า น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ น่าลุ้นเหมือนกัน แต่ส่วนตัววันนี้ชอบเด่นสุดเจ็ดครับ ห้าครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับชอบเจ็ดมากกว่าห้านิดเดียวครับ สามเจ็ด สี่เจ็ด ถ้าชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ ไอโฆษณานี่สำคัญเลยนะครับ แปดเจ็ดครับ อีกตัวนึงห้าห้า ห้าอะไรดีเอ่ยห้าสาม สามห้า แล้วก็แปดห้าครับ ร้อยมัดห้าครับ ผมอัดคลิปมาสามคลิปเนี่ยผมหาตั้งแต่หารสามฮานอยผมหามาสิบรอบนะ <laughs> เออแปลก สงสัยโลกขี้เกียจครับดูแล้วนะครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับแล้วมาลุ้นกันนะครับแล้วผมดูความ ความสัมพันธ์กันได้สัมพันธ์กันไหมสามสามห้า ตามอะไรไหมสี่สี่แปด หนึ่งหกมันไม่ตามอ่ะนะ แต่ไหลถามว่าไหลไหมสำหรับสำหรับฮานอย วี พี สอง สองสามสี่สองสามสี่เนี่ยอายุสองสามสี่เดี๋ยวนี้เจ็ดห้ามาไงวะ <laughs> แต่มันชนกันที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับเนาะรันสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ